เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนสมัยนี้นี่มันหน้าด้านจริงๆเลยนะกลางวันแสกๆยังกล้ามาขโมยฝรั่งคนอื่นเขาเหรอฮะไม่ professional ซะเลยไม่มากลางคืนวะ
ใช่ใช่ทำไมไม่มาตอนกลางคืนน่ะพวกเราจะได้ไม่เห็นน่ะ
แล้วนี่พวกคุณเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย มันถามว่าพวกเราเป็นใครอย่าเพิ่งแย่งพูดสิลูกพี่มันถามว่าพวกเราเป็นใครป้าโถเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตอบเอง
ไม่เดี๋ยวกูตอบไม่หน้ามึงตอบอยู่แล้วไม่เป็นไรลูกพี่ <laughs> นี่กูบอกให้นะพวกกูก็มาขโมยฝรั่งเหมือนมึงไงวะว่าเธอ
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวกูจัดการเอง
อ๋อ
อ๋อยุง
โอเค
อ๋อ
ไปจับอะไรมาว่าพี่ลูกพี่นะโทษโทษเว้ย ต่อเลยลูกพี่อย่าให้มันขัดตอน
อ๋อ <laughs> อย่าขังอ๋อพวกผมสองคนก็คือคนที่เจ้าของสวนสั่งมาให้จัดการคุณไง
ใช่ถูกต้อง
จัดการอะไรนี่มันฝรั่งฉันฉันปลูกเองก็นี่ก็ที่ของฉัน
ฮะ พี่มาบอกว่าที่นี่มันเป็นฝรั่งของมันเองแล้วก็มันเป็นที่ของมันเองพี่พี่ผมงั้นผมไปแล้ว
ยุง
กูก็โง่โง่นะทำไมไม่หลบวะกู
เอ่อแล้วแล้ว คุณปลูกไปกี่ต้นน่ะ
ก็ตั้งสวนเนี่ยแหละ
ฉีดยาฆ่าแมลงหรือเปล่าเนี่ยฮะมีทั้งหมดกี่ต้น
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
แม่ง
ขอโทษนะคะไม่ทราบว่า คุณมาจากหน่วยงานไหนกันหรอคะ
หน่วยงานไหนงั้นเหรอถามว่าพวกเรามาจากหน่วยงานไหนพวกกูก็ทำงานมากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสิวะ
ใช่
เออ
ผมเนี่ยทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใช่
เดี๋ยว
ไม่ไม่เกี่ยวข้องจะไปทำทำไมอ่ะบ้าหรือเปล่า
ดูจากสายตาแล้วเนี่ยน่าจะมีประมาณสี่ร้อยต้นได้มั้งฮะ
ค่ะ
งั้นคุณก็ไปเก็บมาให้หมดเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาไปตรวจสอบว่าฉีดยาฆ่าแมลงเกินขนาดหรือเปล่า
อืมใช่ เนี่ยพวกผมเนี่ยจะเอาไปขายเพราะว่าลูกค้าต้องการอยู่สี่ตัน
เฮ้ยพญายุง
นี่ตบแรงจริง
กูเนี่ยมีพระคุณกับมึงขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะ
ทำไมอ่ะ
แล้วมึงตอบแทนกูทำไม
ฉันว่าไม่ต้องตรวจก็ได้มั้งคะ แม้แต่ยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าหญ้าฉันไม่ได้ฉีดอะไรเลยยานี่ฉันก็ใช้มือดึงเอานะ
คุณบอกว่าไม่ตรวจก็ไม่ต้องตรวจงั้นนะฮะพวกผมเนี่ยยึดจากรายงานการตรวจสอบเป็นหลักไม่ใช่คำพูดของเจ้าของสวนว่าใช่หรือไม่ใช่ได้หรือไม่ได้พวกผมทำงานเป็นระบบเว้ย
ใช่เพราะผมทำเป็นระบบถึงแม้จะไม่มีระเบียบนะแต่สุดท้ายพวกเราก็มีระบบ
เฮ้ยยุงยุง
ที่เตรียมมาเมื่อกี้คือเมื่อกี้เหรอ พูดไปแล้วใช่ไหม โอ้โห ไม่น่าเสียเวลาเตรียม
เอองั้นฉันขอส่งให้แค่บางส่วนได้ไหมอ่ะถ้าฉันส่งให้พวกคุณหมดฉันก็ไม่เหลือไว้ขายดิ
ไม่ได้
เฮ้ย มึงเบาๆลงหน่อยอย่าตึงมากไม่ได้เล่นเกมนะเบาๆหน่อยเบาๆไม่ต้องตึงขนาดนั้น
งั้นฉันขอโทรถามผู้ใหญ่บ้านแป๊บนึงนะ
มันจะโทรถามผู้ใหญ่บ้านแล้วทำไง
อ๋อก็ได้ก็ได้เอางั้นเก็บแค่ สามสิบถึงห้าสิบลูกก็พอแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมสองคนเนี่ยไปไปรอที่ทางเข้าสวนนะ
ใช่ ใช่ใช่ไปรอไป
อ่าแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมผมสองคนเดินเดินไปถึงแล้วค่อยค่อยโทรโทรหาก็ได้
ใช่เดี๋ยวเราจะไปรอที่อ่าทางเข้าประตูนอนหงายหมีนะ ประตูนอนหงายหมี
ยืนเหี้ยอะไรล่ะรอพ่อมาไป
ไปดิไปดินะค่อยๆเดินนะ อะไรของพวกมันวะ